มีงานด่วนนะครับ FC นะ ด่วน ด่วนมาก ด่วนที่สุด ด่วนจนไม่รู้จะว่าไงนะครับผม เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่านะครับผม เจ้าของนานี่ครับ เพิ่นไห้ทั้งน้ำตา มาขอความช่วยเหลือจากพี่บ่าวนะ FC นะ มาขอความช่วยเหลือจากพี่บ่าว พี่บ่าว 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 ซอยข่อยแหน่ ซอยข่อยแหน่ ข้าวข่อยหว่านหมดแล้ว มันหมดแล้ว เม็ดข้าวมันหมดแล้ว เอาไปหยังยายวะ เอ้ย หนู หนู หนูมันกินเม็ดข้าวข่อยหมดแล้ว นะครับผม พี่บ่าวจัดการให้ข่อยแหน่ ว่านะครับ ประมาณนี้นะครับผม พี่บ่าวก็เลย โอ้ อ๋อ ไม่ต้องให้ ไม่ต้องให้ ว่าเดี๋ยวผมเบิ่งให้ จัดการให้นะครับ ก็เลยเป็นเรื่อง ก็เลยมาจัดการให้เพิ่นนะครับ ตอนแรกว่าสิบ่ใส่บ่วงนะ มันมื้อนี้นะครับผม แต่ก็ต้องใส่นะครับ FC นะ เรื่องคร่าวๆประมาณนี้นะครับ FC นะ บ่าวไทโส้ สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณนะ คุณใด เดี๋ยวสบายดีทุกท่าน FC นะ นะครับผม ก็มาใส่บ่วงนะครับผม เจ้าของนาเพิ่นบอกว่าหนูมากินเม็ดข้าวลาวนะครับผม แต่ก็บ่ได้ไห้คือเมื่อกี้นี่ดอกครับผม อันนั้นก็สร้างสถานการณ์เอานะครับ FC นะ โอ้ บอกว่าหนูอยู่หม่องเก่านะครับ บ่วงอยู่บ่วงแห่งไถนาหม่องเก่านะครับผม เพิ่นว่ายังมีหนูมีฮอยตีนมาอยู่ เพิ่นว่านะครับผม บ่าวไปจัดการให้แน่นะครับผม ผมก็มาแต่ดักกบก็ดิ่งมาเลยนะครับผม งานด่วนนะ FC นะ มาเบิ่งกันนะครับผม ที่ไห้บ่แม่นเด้อ ไห้ก็เป็นจำลองสถานการณ์ที่ให้มันคือซื่อดอกครับผม บ่ได้จริงปานนั้นนะ ไห้ปานนั้นก็บ่ไหวเลยนะครับ หนูกินข้าวไห้ปานนั้นก็บ่แม่นแนวนะครับ FC นะ <laughs> โอ้ แม่นพะบาย FC นะ บุญนี่นะครับผม โอ้ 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 บุญนี่ โอ้ โอ้ เบิ่งครับนี่ บุญนี่ ฮอยตีนเต็มนี่ นี่ ฮูมัน รามัน โอ้โห สมพอเพิ่นให้มาจัดการนะครับ FC นะ นี่แม่นเลย นี่แม่น นี่แม่น นี่ขุดใหม่ๆนี่ โอ้ย พุ่นน่ะ โอ้ โอ้ นี่ครับ เบิ่ง เบิ่ง ฮอยตีนเต็มเลยนี่ เป็นหนูน้อยเบิ่ง หนูน้อย หนูน้อย เบิ่ง ฮอยเต็มอยู่ โอ้ นี่ครับ ฮอยหนู ฮอยตีนหนู เบิ่ง เบิ่งจนมุ่นปุ้ยให้ นี่ครับผม โอ้ อันนี้ฮูใหญ่นะ FC นะ รูใหญ่ อ่ะ <laughs> ฮูใหญ่ใช่ปะ ว่าโต ดมฮะ เบิ่งมากินเม็ดข้าวเพิ่นนี่ นี่ โอ้ เนี่ยอยู่นี่ เบิ่งนี่ ใส่เยอะเนาะพี่น้อง แม่นหนูพุกด้วย มันเป็นหนูน้อยผมว่าเนี่ย อ่ะ หนูน้อยก็จัดการนะครับ เฮาสิบ่ใส่หมู่นี่ ใช้สูตรเฮา สูตรเดิมเฮานะครับผม เฮาย่างเลาะมาก่อน ใส่ไกลจากฮังมัน ตามสูตรนะครับ เอฟซี นะ นี่เป็นนาปังของยายแพบนะครับผม ยายที่บอกว่าหนูอยู่ที่นาลาวนะครับผม เนี่ยครับ โอ้ มันแบบนี้ก็จักใส่ในเอฟซีนะ งงเกินผมก็เลย มันบ่ได้หกคือกับตอนที่ยังบ่ได้หว่านข้าวนะครับ เอาใส่มั่วๆ ไปเลยนะครับผม เอฟซี พอให้เราฮู้ว่าใส่จบนะครับ มา นี่แหละเฮา ฮอยตีนเต็มนะครับ ฮอยตีนหนู มา เอฟเลย เอาแบบนี้นะ อันนี้ก็งงเขาใส่ได้เลย อ่ะ ครับผม มาใส่บ่วงหนู ดักหนู หนูมากินข้าวเพิ่นนะครับ ข้าวหว่านเพิ่นนะครับ เอฟซี นะ เม็ดข้าว บอกพี่บ่าวว่ามาจัดการให้แน่นะครับผม บ่าวก็มาตามคำขอแบบด่วนๆ เอฟซี นะ ตอนแรกมื้อนี้ว่าสิบ่อยากใส่บ่วงนะครับผม แต่ก็ต้องมานะครับ อ่ะ สูตรเดิม เดิมเรา โอ้ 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 เหมาะๆ นะ บัว ลองเบิ่งมันนี่ มาแม่ นี่ฮูไปนี่ รูนี่เจ้า รูนี่ รูนี่เจ้า โอ้ ทาง นี่ครับ นี่ครับ รูมัน นี่รูมัน รูหนู ใส่นี่ ใส่ ขอใส่ปากถ้ำมันนี่นะครับ ปกติสิบ่ใส่แบบนี้นะครับ เอาแม่ เนี่ย โอ้ สีงามมากเลย เอา นะครับผม แล้วก็เนียมมาเนียม เอา ดักฮูแล้ว ปิดปากฮูเลยนะครับ มา สีนะ ลองเบิ่งมานี่ เบิ่งทางหนู ฮอยเต็มมาเนี้ยนะ เอฟซี เดี๋ยว เจอกัน เจอกัน อย่าสุขี้แห้งหลาย มันตกใจ หนูตกใจนี่จ้ะ โอ้ย เอ้า โอ้ย ตามโพด อ่ะ นะครับผม เดี๋ยว สอง รูสวยมากเลย เออ งามเลยสิ วางงงใส่ไม่รู้งงกัน งงตาแตกเลย ไม่เคยเจอแบบนี้นะครับผม น่าเป็นหนูน้อยนะ บ่แม่นหนูใหญ่ดอก ผมเบิ่งแล้ว ลูกมัน ลูกก็บ่ได้เอาไว้ได้ เอา ปากถ้ำเลยวะ รถเบอร์ 13 เอฟซีนะ ใจจ้า โอ้ย ทางหนู งามว่ะ งามจังเลยเจีย งามจังเลยเจีย เอาดักทั่วทีปเลยนะ ดักมั่วซั่ว เอา แจ็คจะได้ มันท่ามันไหล ไปเติร์ดอยู่นะครับผม ดักทั่วทีปทั่วแดนเลยแหละ ดูดีได้ ดูร้ายก็เสีย นะครับ ดูดีก็ดูร้ายก็ไม่ได้ เฮ้ย เอา เอา ใจจ้า งามคักงามแน่นะครับผม รูงาม นี่ รูนี่ก็รูใหญ่ เอา เดี๋ยวเล็กก็จัดอย่างเดียว จัดอย่างเดียวเรา ไม่จัด โอ้ เอา มาตรงนี้บ้างนี่ วงใหญ่ จัด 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 จัดตามคำขอ ตรงนี้ใส่อีกทีนี่ บุดู ดูรูมันนี่ เราไปใส่ไงนี่ นี่ หนูมีชวดเลย เอา ผมเอาแบบนี้เลยวะ แบบง่ายๆ เลยนะ นี่ ใส่ปากถ้ำเลย เอ้า ปกติผมทำแบบนี้ เบิ่งฮอยกันน้อยๆ นะครับ มูนอยู่ปุ้ยอยู่ไหนเดียว ทางแคบเลย อ่ะ โอเค เอฟซีนะ ก็มาดักหนูที่กินข้าว มีข้าวเพิ่นนะครับผม เดี๋ยวคอยมาเบิ่งมาแย่งกันครับว่าคือหรือบ่คือนะครับผม เอฟซี ตอนแลง หรือบอกกับมื้อเช้านะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมนะครับผม รอ สวัสดีครับ